โอเคครับ สวัสดีสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยครับผมอยู่กับผมใน Mono in All Star ครับผม วันนี้ผมก็จะมา สอนลงเรททันจิโร่ครับผมพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาอยากให้ผมสอนลงเรททันจิโร่นะผมผมก็จะพาทุกคนมาเล่นเรททันจิโร่นะผม โดยที่เซตก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วเพราะว่าเป็นเซตที่ลงเรทเบอร์เซอร์เกอร์ครับผมเรทกัตแล้วผม ก็ สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่า เล่นเป็นยังไงก็สามารถอยู่ที่ตัว i นะผม แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากเข้าไปดูก็ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวผมจะมาบอกรอบนึงว่ามีอะไรบ้างผมตัวแรกก็คือเป็นโทจิหนอนผมต้องเป็น leader หรือเป็นตัว head นะผม leader ตัวนี้ผม ใส่เป็นออฟ ระเบิดนะผม ของเลเวอร์เซอร์ผมใส่เป็นออฟดวงตาใช่ไหมครับผมไม่เป็นไรผมเราใส่เป็นออฟ ระเบิดแทนได้ครับผมจากนั้นเป็นตัวทางด้านหมึกครับผมเอาไป อัพตังค์ครับผมต่อไปเป็น แอตตาครับผมใส่ออฟไฟครับผมต่อไปเป็น ไอเซนใส่ออฟนะครับผมต่อไปเป็น น้องไอใส่ออฟ 30%ครับผมเลเวอร์เซอร์เกอร์ผมเล่นเป็นออฟ 40 นะ ที่ผมใส่เป็นออฟ 30 เพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็คือผมอยากเปลี่ยนออฟเล่นบ้างครับผมก็เดี๋ยวถามว่าใส่ออฟ 40 มันโกงไปหรือว่าคนไม่มีไม่ได้อวยพรไม่เป็นไรผมก็ใส่ดวงตา 30 ได้ไปครับได้จากโลกหนึ่งครับผม ต่อไปเป็น สปีดแล้วก็ใส่เป็นออฟลดเงินเหมือนเดิมครับผม ก็เซ็ตก็เหมือนเดิมครับผมไม่คล้ายๆเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในเรทครับผมว่าเป็นไงก็ ไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมพอเราเข้ามาให้เรารีบวิ่งมาใกล้บ้านที่สุดนะครับผมจากนั้นให้เรามายืนตรงหลังคาสีน้ำเงินตรงนี้โง่ๆครับผม เปิด normal ครับผม แล้วก็วาง speed แล้วก็ตรงไหนก็ได้ที่คิดว่า อัพง่ายที่สุดนะผมวางตรงนี้นะโอเคจากนั้นเปิดคูณ3ได้เลยครับผมแล้วก็ติดตัว up speed ไปรัวๆครับผมเราจะเล่นกับ wave ที่3นะวางตัว wave ที่3 step เหมือนเดิมครับผมวาง wave ที่3ครับผม โอเคครับผมก็จะมี trick นิดนึงครับผมให้เอาตัววิ่งฝั่งนี้ครับผมวิ่งเข้าเส้นนี้ปรับเป็นคูณ1ก่อนนะ โอเคปรับเป็นคูณ1เป็นตัว up speed ขั้นหนึ่งครับผม แล้วก็วางแอตตาครับผม โอเควางแอตตาปรับเป็นโค้ดเส้นนะครับผมหรือใกล้ที่สุด โอเคจากนั้นปรับคูณ3ครับผม up speed รัวๆครับผม จากนั้นเตรียมตัววางไอจังครับผมตั้งรีวางไอจังนะ ตั้งรีปุ๊บวางไอจังเลย โอเควางไอจัง จากนั้นให้เราวาง ต้าเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผม up speed ครับผม up น้องไอครับผม ไอจะอัพได้อีกทีนึงนะเป็นขั้น800นะ โอเคจากนั้นกด buff ครับผมวางโทจิหนอนหนึ่งตัวครับผมตรงนี้แล้วก็วางแล้วก็อัพหนึ่งทีแล้วกด speed up speed ครับผมแล้วก็มาอัพไอจังครับผม โอเคตั้งเหลือวาง อัพต้าหนึ่งตัวครับผมโอเคจากนั้น up speed ครับผม แล้วก็อัพไอจังครับผม up speed ก่อนแล้วก็อัพไอจังตามครับผม สูตรเหมือนเดิมครับผม speed ก่อนไอจังตาม โอเคจากนั้น wave ที่7ครับผมให้อัพ โทจิหนอนถึงขั้น 5,000 นะถึงขั้นที่ 4 นะโอเคจากนั้น up speed ครับผมตังเหลือไหมตังเหลือ up ไปจังไหมโอเคสามารถรอรีแล้ว up จังได้อีกขั้นหนึ่งนะโอเค หลังจากนั้นเรา up speed แล้วผมแล้วก็ up ไอจังตามครับผม โอเคเดี๋ยวผมมานั่งบอกอีกทีว่าทำไมผมต้อง up ถึงขั้น 5,000 ก่อนนะตอนนี้ตังก็เหลือ up ขั้น 8,000 ได้นะโอเค wave ที่ 9 ให้ up speed เอ้ยให้ up โทจิหน่อยตันหนึ่งตัวแล้วผมตังเหลือไหมตังไม่เหลือโอเค แต่ว่าจังหวะนี้ให้เรารีบวิ่งมาวางแอตตาก่อนนะผมหน้าหมู่บ้าน ให้แอตตาวางหน้าหมู่บ้านนะผม โอเคแต่หน้าหมู่บ้านแล้วผมครับตังมีตัง up speed ครับผม up ไอจังครับผม โอเค up ไม่ได้แต่วันนี้ให้เรากดโทจิหน่อยแล้วผมกดเลยครับผมปั๊บ โอเคตังมีครับ น้องไอครับผมแล้วก็กดใช่ครับผม สวยจากนั้นให้เรากด up speed ครับผม up ไอจังตามครับผม เหมือนเดิมครับผม speed ก่อนไอจังตามนั่นแหละครับผมแล้วก็มาวางแอตตาเพิ่มตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับผมแล้วก็อีกตัวนี้อีกหนึ่งตัว แค่นั้นแหละผม up speed ยาวๆครับผม แล้วก็ตังเหลือก็ up ไอจังครับผม แค่นั้นแหละ speed ก่อนไอจังตามสูตรนี้ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุก rate speed ก่อนครับผมโอเคตังเหลือไหมตังไม่เหลือ up ไอจังก็ไม่เป็นไรครับผม จากนั้นให้เราเตรียมตัววางไอเซนตรงนี้หนึ่งตัว โอเค โอเคครับผม up speed ครับผม จังพอไหมไม่พอครับผมไม่เป็นไรไม่พอแล้วก็มา up ไอเซนรอครับผมไอเซนเราจะ up ถึงแค่ขั้น full โอ full LE แล้วผมโอเคจากนั้นก็ skill โทจิหน่อยมีกดปุ๊บอย่างนี้แล้วผมกดใช่ครับผม นะ up หนึ่งขั้นตรงนี้ โอเค เราจะ up 4E หนึ่งขั้นนะผมต้อง up ก่อนนะตรงนี้สำคัญนะผมให้เราวางน้องหมึกครับผมวางน้องหมึกแล้วก็ up น้องหมึกเลยครับผม โอเค น้องหมึกเราต้องการที่ wave ที่18นะ ไอเซนตัวนี้จำเป็นต้องวางมากถ้าเกิดไม่วางมันจะไม่ไหวครับเพราะว่ามันศัตรูค่อนข้างจะเก่งนะทุกคน โอเค wave ที่18น้องหมึกตันนะทุกคน ไอแอตตาตัวนี้เอาไว้กันตัวที่มันไม่เป็นธาตุมืดนะผมกัน โอเคหลังจากนั้นให้ระวังไอเซนเพิ่มตัวนึงข้างหน้าแอตตา เอา วางข้างหน้าแอตตาผม up เลยครับผม up เลย จากนั้นให้เราถอนตังค์ที่ wave ที่19นะ ถอนตังค์ปุ๊บ อัพไอเซนนะทุกคน โอเค ส่วนที่ตังค์เหลือก็มาลงไอเซนหรือลงโทจิหนอนเพิ่มก็ได้ ผมลงไอเซนหนึ่งตัวครับผม แล้วก็โทจิมาเพิ่ม โอเคครับผม จากนี้เราบอสออกมาแล้วเราค่อยกด skill โทจินะ โอเคกด skill โทจิก่อนโอเค ที่ผมให้อัพโทจิถึงขั้น 5,000 ถึงขั้น 5,000 wave ที่7นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเรา อัพ skill โทจิช้านะ อัพตัวโทจิช้า ก็คือมันจะติด limit wave ที่8เลยนะ ซึ่งมันจะผิดหลักสูตรแล้ว โทจิเราจะไม่ตันนะผม โอเค ตอนนี้เราก็รอตัวเข้านะ เข้ามาปุ๊บเรากดไอเซนคูณเลยครับผม จบแล้วครับผม ง่ายๆ ก็ถ้าเกิดมันเร็วไปก็พอดูหน่อยนะผมทุกคน พอดีต้องสอนเร็วนิดนึง ถ้าเกิดผมเล่นช้ามันจะเสียเวลา เพราะว่าตอนนี้มันตี 1กว่าแล้วทุกคน คือผมต้องนอนแล้ว แต่ทุกคนถามว่ามันไม่ตี 1จริงใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูว่าตี 1จริงๆนะ เดี๋ยวผม ดูเวลาตี 1แล้ว ก็ได้แล้วครับผมก็จบไปแล้วผม สำหรับเรททันจิโร่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมอยากให้ผมสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับผมถ้าเกิดผมทำได้ผมก็จะมาเล่นให้คุณนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บมั่ว